คุณอรนุชค่ะจากสมุทรปราการอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณอรนุชค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้องและคุณถนอมค่ะ
จ้า
ครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
จากทราบว่า คดียักยอกทรัพย์หรือลักทรัพย์อะไรเนี่ยค่ะคือว่า ลูกชายไปลักทรัพย์แค่ 7,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วมาไกล่เกลี่ยแล้วเขาเรียกตั้ง 16,232 บาทนะคะ คือถ้าสิ้นเดือนนี้เราไกล่เกลี่ยจบ แล้วเรามีสิทธิ์เรียกร้องเงินประกันที่เขาทำงานคืนได้ไหมคะ
ประกันไหนอะ แปลว่า
ทำงานทำบริษัทห้องปาก
ไงเขาถูกจับใช่ไหม
ส่งอาหาร ทะเลสดค่ะ
เขาถูกจับใช่ไหม
ทีนี้ เขายักยอกทรัพย์มา
เดี๋ยวดี
7,000 กว่าบาท
คุณอรนุชตอบที่ผมถามนะเขาถูกจับ
อืม ค่ะ
นะ
ไหมอะ
เขาแบบยังไม่ถูกจับอะค่ะไม่ถูกจับแต่ว่าเราขอไกล่เกลี่ยเขา ผ่อนผันเขา3 เดือนนะคะเดือนหนึ่งเดือนที่แล้ว 6,000 แล้วเดือนที่สอง
อืม
5,000แล้วเดือนที่เดือนเนี้ยค่ะวันที่5เนี่ยเราจะให้เขาอีก
อืม
5,200 กว่าบาทนะคะ
คด
พอีเราไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วคดีจบแล้วเราจะเรียกร้องเงินประกันคืนได้ไหมคะ
ผู้
เงินประกันเป็นเงิน
เดี๋ยวนะ
2,500 บาทอะค่ะ
ประกันกับใครอ่ะ
เขาเป็นเจ้านายเหรอคะ
เจ้าของ
ฮะ
หักเงินประกันไปอะค่ะ
เจ้าของหักเงินประกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยังงงกับคำถามอยู่นะเดี๋ยวนะตอบไปตอบตามที่ผมถามไม่ถามไม่ต้องตอบนะสั้นกระชับนะรับรู้ง่ายนะ คุณอรนุช
ได้ค่ะใช่ ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อไหร่ลูกชายที่ลักทรัพย์ก็เนี่ย
ตั้งแต่ สิ้นเดือนธันวามั้งคะ
ธันวาคมนะ64นะไปลักทรัพย์ก็มา7,000แล้วก็เจ้าทรัพย์ไปแจ้งความใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เจ้าทรัพย์ไปแจ้งความนะครับแล้วก็ไปเจรจากันที่โรงพักใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เมื่อวันที่7
ตำรวจก็ไกล่เกลี่ยที่โรงพักใช่เปล่า
ใช่ค่ะใช่เรียกไปไกล่เกลี่ย
โทษลักทรัพย์จำคุกไม่เกิน3 ปีลักกลางวันใช่หรือกลางคืน หืม
กลางวันนะคะกลางวันตอนช่วงไป เย็นๆนะคะตอนเขาเลิกงานแล้วเขา
นี่คุณอรนุชฟังนะที่ผมถามนี่มันมีนัยยะสำคัญไม่ใช่ผมถามส่งเดชนะ
ค่ะ
ถามส่งบัญชีเลยแหละ การลักทรัพย์กลางวันกับลักทรัพย์
แต่หูไม่ค่อยได้ยินนะคะคุณถนอม
การลักทรัพย์กลางวันกับกลางคืนเนี่ยโทษไม่เท่ากันนะน้องจิมมี่
ค่ะพี่หนอมเคยบอกนะ
ลักกลางคืนใน5 ปีลักกลางวันอ่ะ3
ค่ะ
ปีบุกรุกกลางคืน5 ปีบุกรุกกลางวัน3 ปี
อืม
ทีนี้ถ้าโทษเกินกว่า5 ปีมันไกล่เกลี่ยไม่ได้ ยอมความไม่ได้ในคดีแต่ถ้าว่าลักกลางวันโอเคไกล่เกลี่ยตำรวจไกล่เกลี่ยยอมความเพื่อให้ตำรวจสรุปสำนวนส่งอัยการเนี่ยไม่ฟ้องได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
ผู้เสียหายกับ ผู้ต้องหาเนี่ยยินยอมกันเรียบร้อยชดใช้กัน นะครับชดใช้กันจบก็แปลว่าตำรวจสรุปสำนวนส่งอัยการก็เพื่อที่จะสั่งไม่ฟ้องไปเพื่อจะยุติเรื่องนี้จะได้ไม่ไปรกโรงรกศาล
อืม
ที่ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปี 2562 นะถ้าแต่เดิมเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถ้าชาวบ้านเขาจะยอมกันเนี่ย
ค่ะ
นอกจากเขาต้องจ่ายให้ผู้เสียหายแล้วเขาต้องจ่ายให้ตำรวจด้วยใช่เปล่า
อืม
จริงเปล่า
ทำไมพี่น้อง
ถ้าเรื่องไปถึงอัยการบางทีต้องจ่ายอัยการด้วยใช่ไหมไม่งั้นเขาไม่ยอมไง
อ๋อ ใช่ <laughs>
จริงไหม
ค่ะค่ะ
เนี่ยต้องขอบคุณลุงตู่แล้ววันนี้วันที่21 มีนาวันอะไร
อืม วันที่วันเกิดลุงตู่ใช่ไหมเนี่ย
อายุเท่าไหร่
อายุ68
จะขึ้น2ตัวบนหรือ2ตัวล่าง
งวดที่แล้ว 67
หรือออกไปแล้ว ออกไปแล้ว67
ไม่เกี่ยวนะ
นี่ลุงตู่ก็ออกกฎหมายนี้ไว้ให้
เออค่ะใช่ค่ะนโยบายนโยบายอืม
ใช่ไหมแก้ปัญหาเมื่อก่อนโอ้ย เวลาเกิดเหตุนะป้านะมันต้องจ่ายสองทาง
ค่ะ
จ่ายสามอ่ะจ่ายตำรวจ จ่ายทาง
ผู้เสียหายใช่ไหม
อัยการ ถึงจะยอมไง
อ๋อ
จ่ายผู้เสียหายจ่ายสามทางอ่ะ
ค่ะ หนักเลยนะ
โอ้ก็กล่าวหากันเมื่อก่อนเนี่ยนะลุงตู่แก้ปัญหานี้เรียบร้อยปั๊บอัยการเองก็จะได้ไม่ถูกกล่าวหาตำรวจก็จะได้ไม่ถูกกล่าวหาไกล่เกลี่ยกันโดยชอบด้วยกฎหมายเลย
อืม ค่ะ อืม
นะครับถ้าโทษไม่เกิน3 ปีทุกคดีแปลว่าไกล่เกลี่ยได้
ค่ะ
ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็เข้าไปสู่กระบวนการติดคุกกันปกติกันว่ากันไป
อืม
ทีนี้ถ้าเราชดใช้กันแล้วไปประกันอะไรก็ไปขอคืนได้ครับคุณป้า
ยังอยู่ไหมคะ
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่
จ้า
นั่นแหละถ้าจ่ายครบแล้วปั๊บก็ขอประกันคืนน่ะนั่นไม่เป็นหลักประกันไว้ว่าจะจ่ายเขาใช่ไหม
อืม
2,500 นั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้างั้นพอจ่ายครบเขาตามกำหนดข้อตกลงก็ขอคืนนะป้านะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
อืม
ขอคืนไหมเขาใช้คืนไหมคะ
ครับ เอ้า คนที่รับประกันน่ะคือใครอ่ะ
เจ้าของนะคะเจ้าของ
ผู้เสียหายใช่ไหม
ค่ะค่ะผู้เสียหาย
ก็ได้ตกลงกันได้อยู่แล้วนี่เขาก็เอาเท่าไหร่
อืม
16,000 แล้วจ่าย 16,000 ที่เหลือที่ประกันไว้ก็เอาคือหมายถึงประกันการทำงานใช่ไหม 16,000 นั้นไอ้ 2,500 นั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืมเป็นลูกน้องเขาใช่ไหมคะพี่หนอม
แล้ว คงไม่ได้อ่ะ คงไม่ได้
อ่า
ก็ถือว่าทำผิดกฎหมายเขาไม่ให้คืนประกันนะ
ประกันนี่คือเหมือนว่าเป็นค้ำประกันว่าคุณเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยโน่นนี่นั่นนะ
เดี๋ยวผมถามป้าหน่อยป้า
อืม
ไอ้เงินประกัน 2,500 ในลูกชายป้าทำหน้าที่อะไร
ขับรถอะค่ะขับรถส่งอาหารทะเลอะค่ะ
อืม
แล้วเก็บเงินด้วยใช่ไหม
อาหารทะเลค่ะคุณถนอม
แล้วไปส่งแล้วเก็บเงินด้วยไหม
อืม
เก็บเงินด้วยไหมไม่อะค่ะแต่วันนั้นเขาไปเก็บมาอันนี้ป้าก็ไม่ทราบมารู้ทีว่าเจ้าของโทร ผู้เสียหายก็โทรศัพท์มาบอกอะค่ะ
อ๋อนี่ไง 7,000 นี้ไงไปเก็บมาแล้วไม่คืนเขาใช่เปล่า
ค่ะไม่คืนคือว่า
เอ
คือ
อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กลัวว่าแล้วก็มีคดีก่อนเขาก็กลัวว่าเจ้าของจะรู้แล้วก็จะไล่ออกไล่ออกจริงๆอะค่ะเขาแล้วเขามาผู้เสียหายเขามาบอกว่า
อืมค่ะ
เขาผมยังไม่ได้ไล่เขาเลยผมเตรียมแต่ผมรู้แหละว่าเขามีคดีอยู่แต่เขาก็ออกมาแล้วนะคะเขา
อืม
ติดคุก
ป้า
อืม
เขาออก
ป้า
อืม
แล้ว
ครับ
อ่า
เหมือนเขาให้โอกาสอืม
ป้าอรนุช ถ้า
ค่ะฟัง
ลูกชายป้ามีหน้าที่ขับรถไปส่งของแล้วไม่ได้เก็บเงินเขามาไม่ได้เก็บนะไม่มีหน้าที่เก็บเงินด้วยนะ
อืม
คนหน้าที่เก็บเงินอีกคนหนึ่งนะเราแค่ไปส่งของเขาแล้วไม่ได้เก็บเงินนะ
ค่ะ
การทำงานนั้นตามกฎหมายแรงงานคุ้มครองเนี่ยก็คือไม่ต้องมีประกัน
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเก็บเงินจับเงินอืมอืม
ที่เกี่ยวกับเงินหรือที่เกี่ยวกับที่กฎหมายกำหนดอะนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บเงินเขาด้วยเขาจะต้องเรียกประกันอันนี้ใช่
ค่ะ อืม
เรียกเงินประกันหรือบุคคลค้ำประกันแล้วแต่ซึ่งจะมีการกำหนดวงเงินไว้ว่าต้องไม่เกิน
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้รายวัน
อืม
นะครับมันจะมีตัวเลขเอาไว้นะแต่ปัญหานี้ก็คือว่าถ้าเราไป
ค่ะ
เก็บเงินแล้วไม่ส่งคืนนี่แปลว่าฉ้อโกงเขาไง พอฉ้อโกงครับนี่เขาทำให้เขาเกิดความเสียหายไงพอเกิดความเสียหายปั๊บไอ้เงิน
อืม ค่ะ
2,500 นั้นแหละเขาประกันความเสียหายไว้ขั้นต้นนะ 2,500 ทีนี้มันบังเอิญว่ามันเอาไป
อืม
7,000 7,000 แล้วเขาเรียกค่าเสียหายไปทั้งหมดหมื่นกว่าถ้าเราไม่ยอมปั๊บติดคุกก็เลยต้องยอมเพราะงั้นป้าจึงมาถามว่าแล้วไอ้ 2,500 นั้นเอาคืนได้ไหมอันนี้แหละเป็นปัญหาอยู่ในเงื่อนไขเขาไม่คืนได้นะครับป้าครับเพราะว่าเขาเกิดความเสียหายเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเจรจากันว่าในเมื่อจ่าย 16,000 แล้วเขาจะคืนให้ไหมหรือหัก 2,500 เข้าไปใน 16,000 นั้นแล้วแต่ตกลงกันครับป้าครับ
โอ้
คุยกับป้าตามนี้นะสวัสดีครับ
อืม